คุณหนึ่งจักรวาลน่าจะเป็นเรื่องของการไปหยักหัวพวกเกรียนคีย์บอร์ด
ว้า ว
การแสดงความรักกอดจูบพ่อกับลูกแสดงได้ในวัยอันสมควร
ว้า ว เฮ้ย
ลูกของเขาอายุเท่าไหร่ ดูแล้วยังไม่ครบองค์ประกอบความผิดทางอาญา ซึ่งเด็กเองก็ไม่ได้อับอายอะไร แม่เขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความ
ส่งจูบก่อนลูก
ถ้าเด็กไม่ได้รับความรักหรือไม่ได้รับการกอดจูบหอมแก้มจากครอบครัวอันนี้น่าจะเป็นปัญหามากกว่า
จุ๊บจุ๊บ นี่ จุ๊บส่งจูบก่อน ส่งจู
อันนี้ทนายก็ให้มุมมองเอาไว้ว่าไม่เข้าข่ายอนาจารตามข้อกฎหมายนะคะ
บนะ นอนดีๆนี่
ค่ะ ทีนี้มีอีกหนึ่งมุมคุณผู้ชมคะเป็นมุมของนักสังคมสงเคราะห์บ้าง ทางเพจนักสังคมสงเคราะห์เล่าเรื่องนะคะเขาก็มีการแสดงความเห็นในเรื่องนี้ออกมาเขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อน
ห่มผ้าให้ปลาด้วย มาตรงนี้มาตรงนี้ตกหมอนละ ห่มผ้าให้ปลาด้วยอ่ะ
ปม
Good night นะครับ
ที่อาจจะเกิดความไม่เหมาะสมขึ้นนะคะคือทางฝั่งเพจเขายืนยันว่าเด็กทุกคนเนี่ยจำเป็นและคู่ควร
นี่มาอยู่ในกล้องสิ เฮ้ย
จะได้รับการรัก ผ่านการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นการกอดการหอมจากพ่อแม่แต่การ
นี่นี่มานอนนี่ มาตรงนี้ เอ๊ะ